อืมเอาวาวไป
เราพาว่าเคยมาเคยเห็น
ไม่ค่อยเห็น
อืม
มันคือปวน
เอามา
มาเคยเห็นวันนี้ไม่โชว์ลีลานะคะ
เอาเอาพอแล้ว ได้แล้ว
เพราะว่าอุปกรณ์ไม่ครบมันขาดเส้นเล็ก
มา
เดี๋ยวว่ารอบหน้าจะเซ็นให้
จักเพชรปานไหน หาหน่วย
เอามันไม่เห็นหมกกันมาไว้อยู่ อันนี้ในอันนี้เช่นเธอจะเนี่ย
อะไร
พันเดเส้นเล็ก
เล่นบ้าเส้นเล็กตัวนี้ไป
พี่แอนมาให้แล้ว
มันไม่อร่อยตัวนี้
จะเฮ็ดสูตรใดเฮ็ดอะไรนี่ตามแบบใด
ก็ตำน้ำเดียวเมื่อละแต่ว่าแค่ว่าอันนี้ซุปอันนี้ดิบคือก็ใส่น้ำเดียวหมดเนี่ยแหละ ที่ได้ซื้อมะฮุงเขาจะ
จากร้านก๋วยเตี๋ยวมาเป็นร้านส้มตำในพริบตา
ทำนี่นะมาหง
เออ
ไม่
กินเทสเส้นหลายมันก็ ไม่ได้ซุปให้เจ้าเลย
มันก็สะดุ้งเนาะ นี่ไงมันก็เป็นสีส้มเลย
กุ้งสะดุ้ง
อืมไม่ต้องกุ้งสุกกุ้งสะดุ้ง
นี่หนูเป็นคนตำนะคะ อันนี้เป็น เอ ไอ
เอ ไอ
ไม่ใช่ เอ ไอ
เอ ไอ เอ ไอ
เออ
ประเทศ
ไม่ทำลาง
เอ ไอ ปุ๊
ร่าง
ไอไอไปล้าง เออ
ทำงานกัน
แม่ไปแล้วจะบอก ไม่ได้ทากินน้ำเดียว
ทำงาน น่ะมันหลายมันเลนหกอันนั้น อืม มันลืมเพราะนาฬิกามันบอกอันนี้แม่นบอกหรือนาฬิกาเพิ่น
นาฬิกาคอย
ในกาติ
นาฬิกาเขา
อ๋อเขาเรียกตำอะไรเนี่ยกุ้งสะดุ้งเหรอ
ก็ไม่รู้ อืม
ตำส้มกุ้งสะดุ้ง อุตาสวดไหนเจ้า
อ้าวตาสุ
อ๋ อ
ไอ้คนงามๆเขาเห็ดทูทีบทูแดน
บอกว่า
มา
ไม่เห็ดตาสวดตาโปให้เขา
มันยังไม่ถึงฮะแปดนาทีเนี่ยเร็วๆเปรี้ยว อืม
อืมอืม
ล้างถ้วยล้างชามก่อน
อืม
เอาไว้ก่อนเลยเดี๋ยวก็กินกินมากินก่อน เออ ล้างไม่มีปัญหา
เก็บอุปกรณ์เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม
เออ
อืมอ่ะ หลังจากร้านส้มตำกลายเป็น
อืม เอา
ร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม
มาลัย มาลัยทำไมไม่มาออกมากินก๋วยเตี๋ยวไอ้ทีอะ
ใคร
เอาลูกหลานไงลูกหลานไง
ไม่ได้กองจะนะ
ไปกรุงไปสกลแล้ว
อาจารย์เห็ดตับ
แต่ก็แม่แล้วเหรอ
ไปแล้วค่อยถามมากินไหมอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 
บ้า
อ่ะตาสวด
โอ้โหดูปาก ไอ้นั่นปากจะสลนไอ้นั่นก็ปาก
เอาละ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้
โอเค
เบิดความงามๆนี่เบิดบ่ได้งาม
ภาพงามๆ โอ้ย
เจ๊แบ่งให้เด้อ
อ่า
แบ่งให้เด้อ
จ้าเดี๋ยวลงก่อนลงก่อนไม่ทันบอกยายเธอยังไม่ทัน
แต่ทำอันนี้อยู่
นั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ทันโอ้ย
มัวแต่ทำอันนี้อยู่แล้ว
ชิมดูซิแบบตำแบบไม่ได้ชิมเลยนะ
เรื่องแรกมีกินบ่อยอะไรบ่
ภาษาบอกไปไหน
มา
ชาร์จแบตที่โดม
ซิมซิมซิม
ต้องมาไว้มุม เห็นเจ้าเห็นค่อยอย่างนี้
เออสองเด
บ่ได้
นี่นะคะ
งัวกินหมด
เออ
ดูเลย
ดูสาวๆกินนะกินนะ
มาเลยมาเลย
ได้บลูลูกที่เขาถ่ายแล้วที่บอก
ได้อยู่แล้ววะ มันอยู่ใน
กินไม่ได้ยังไงเอ็มกินเป็นสามแล้ว
ปู่เจ้าเห็นรูปเจ้าบ้าง
เป็นยังไง
อยากเบิ่งใช่ปะ
มันน่ารักหรือมันน่า
มันน่ากลัวกินหัวไอ้เปรี้ยว
กินเลยบ่กิน
บอกก็ให้แต่คนงามๆเห็ดเผลอกันไม่รู้
คนงามๆสั่งได้
ว้า
อะไรนะอะไร
เอฟซีผู้ใหญ่ได้เนี่ย
มาค่ะกินข้าว ว่าจังใดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มาถึงป้าแตนบุญงานครบรอบหลวงพ่อบ้านจำปาดงนะครับ เลยครับครับ
สวัสดีค่ะ
มามาถึงป้าแตน อ่ามาฮอดมาถึงแล้วมาบอกบุญนะครับ วันวันที่ห้ากันยายน อ่าที่จะถึงนี้นะครับ เป็นงานครบรอบวันมรณภาพของหลวงปู่คำฟองเขมจาโร ปีที่ ยี่สิบสอง ปีนี้ครับ ก็เลยมาฮอดมาถึงกันคือเก่าหันละ
ยาชีตัวแทนรับซอง
พอดีป้าไปสกุลเมื่อกี้นี้
อ๋อโอเคครับ
ผู้ใหญ่นะคะมอบซอง งานบุญ
ครับเชิญนำเดียวเด้อ
จ้า
เหมือนเดิมคือเก่า
คือเก่าครับ
เพื่อเราได้ไปทำโรงทานเหมือนเดิม
ถ้าถ้าจะทำโรงทานก็แจ้งไปได้ครับ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นวัดค่ะเดี๋ยวพี่นวัดมาก่อน
ได้ครับ
วันวันที่
วันที่
สอง
ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เริ่มตั้งแต่หกนาฬิกาหกโมงเช้านั่นแหละ
ครับผม
เป็นต้นไปเพราะว่าสันเช้าแล้วก็เสร็จเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณผู้ใหญ่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวนะมันมีสองถุงแป๊บหนึ่ง มีอีกมีอีก เปิดถุงนิดนึง
ถุงมันร่วงแล้ว
อืมแล้วก็มีน้ำแยก
ถือไปเลย ดูด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน ได้ก่อนได้ก่อนเหน็บก่อน หาที่เหน็บก่อน ไม่ได้หรอก
โอ้โหใส่แว่น ที่รอแท้ปู่
โอ้ยอยู่เฮ้ยก็ใส่แว่นเนาะ
ดูดิครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้วันนี้นะ
ย่าดีครับ ก๋วยเตี๋ยวหกชุดเกาเหลาหนึ่งชุด
มีก๋วยเตี๋ยวมีเกาเหลาให้ยังกินกินมาอีกแล้ว
โอ้ยจานคิดนี่แหละว่าจะเอาขนมมาเกี่ยว
ถ้าแม่มาบอก
มา
พอดีเลยแม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหน
เอออยู่ในอยู่ข้างใน
เข้าสกลก็เลยอันแวะเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้
ดวงหนึ่ง
อ๋อ
นักในล่ะ
อืม
ครับ พอดีผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่สาครเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ข้อเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ก่อนชาวบ้านก็มากินกันเต็มร้านเลยตะกี้
มันนี่บ่
ครับ
ต้องแดงต้องแดงไปแล้วต้องแดงค่ะ
พอดีกินเทียงกับพ่อใหญ่นี่แหละ
แซ่บ
เสือกินแล้วแซ่บหลาย สูตรของลุงเหมือนเดิม
จ้ะ
อืม
โอ้กินแต่หลายเลย
หืม
เบื่อ
อะไรยะ
หลายกินแต่เนื้อแต่หมูหลายกับเบื่อเนาะเปลี่ยนไปเรื่อยๆสิพากันไปทางไหน
ก็เบื่ออะไร
เข้าเมือง
เข้าเมือง
อ้าวนี่อะไรเนี่ยยะ
สอบตัก เป็นสันที่เขา
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองตาก ตากแดดไว้ อืม
จอดไปย่างเดียวกัน